ไม่น่าไหว
ใครเขาแรปอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ ได้เรามาโผล่ห้องเฮียเนี่ยน้อง
เจอกันเพื่อน
เรามาโผล่ห้องเฮียเนี่ย
แรงพันของสว่างแรงพันอย่างพวกเราก็ตามนั้นอะ โดนแย่งตัว โดนพี่ๆแย่งตัวเจอห้องไข่วันนี้
ไอ้เหี้ยก็โดนอย่างงี้ก็โดนแยกกันนะเนี่ย
ถ้าไม่แยกมันก็ยิงไฟเรเดียนไปดิ
จานูเอลอ่ะ เยี่ยนั่นมิดวันเลย
โอ้โห อ้าว เราบวกเยอะไอ้ดินเดี๋ยวกูฉีดแป๊บ
เต้ยไอ้เต้ยเอา
มึงเล่นเลยมึงเล่นเลยกูฉีดแป๊บ ทำไมมึงกลัวซะแล้วไอ้แรงพันไอ้สัตว์
ตัวเก่งเลยไอ้กลัวตัวเก่งมันตบมันนะน้อง เต้ยขอแบบซับสี่ที่แบบยิงได้สตันได้อะไรก็ได้เล่นอะไรได้บ้างเลยเหรอ
เล่นไม่รู้เล่นอะไรได้บ้างอะมึง นักวิโรแล้วกัน ยิงได้สตันได้
พี่เต้ยสู้ๆครับห้องพังขนาดนี้พี่เต้
ลากได้
ไหว
ยต้องดับคิวแล้วครับ
หนีได้
ไม่เอา
แต่มึงมึงคงไม่คิดว่ามึงจะชนะเลมหรอกเนาะถ้ามันเอาจริงอะ
ชนะอยู่แล้วดูไม่ได้ หรอก
Let's get moving.
ระวังมันนั่งมันนั่ง
กูเคยโดนกูเคยโดน
นั่ง แล้วเก็บสองที
เย็ดแม่
I'll be
ใช่แล้วเก็บสองที
เลือดหมดหลอดหลอดอะกูว่ามันนั่งอยู่
ว่ามันอยู่ชัวร์เลยมึงเชื่อกูไหม
เออกูเชื่อกูเชื่อตรงนี้มั้ง
What are we waiting for? No time to dilly dally.
ได้
Stop pointing.
ไม่แหลกวะ
I can take care of myself.
นั่งอยู่มุมขวาเลย นั่งรอกูนานมากอะ
Time to get into trouble.
รอกูมาประมาณแปดวันเศษอะ
Run.
อาเต้ยครับประจำเดือนผมไม่มาสองเดือนละเต้ย
มาดิ มารับอะไรมาเฮียเนี่ย
เนี่ยไอ้ skill สองอะ
You want me? Come get me. I need help.
ไอ้สัตว์ แล้วมันทำแบบนั้นก็
I'm going.
ถ้าก่อนถ้าก่อนถ้าก่อน
แย่ดิ น้อง มันจะ
You ready for shenanigans?
เห็นไหม มึงว่าลวดลายจริงด้วยวะ
ใจเย็นเพื่อน
Mischief awaits. Let's find something to steal.
เออทางโก้มาเติมให้ไวเลยน้อง
อืมซื้อมาหกอัน
Yes! Can't stay here.
มันไม่ไหวกับเราหรอก เว้ยแต่มันสองระวัง
You're not walking away.
สองเลย ทำกูดิ ใช้สกิลหนึ่งให้โดนหน่อยดิน้อง
Takes us.
ไอ้เหี้ยกูขอร้องอ่ะจัง
มันชิปชับไปดิ
จังหวะ ที่มันควงอ่ะ
Now you see me?
ใช้ให้โดนมันมันก็หยุดละ
A little mischief. All right, maybe I was a little
เปิดเลย
overzealous.
ตากูจะบอด
ขอร้องเลยนะอย่างเดียวที่ขอ
ยิงไม่โดนเลยเดือนหนึ่งอ่ะ
What are we waiting for? Chicks, what do you say we go introduce ourselves? Let's get moving.
เอาแน่เลย
I'm going. I don't.
Let's find something to steal. A gift from me to you. A taste I want. What I want now is your life. Come on, Jix. Time to be trouble. Time to move. Enjoy. Mischief awaits.
ล่าง
Murder's not an honest living, but it pays the bills. Time to be trouble.
ไอ้เหี้ยไดโนเสาร์ไม่ได้ไปหรอวะ
Let's keep a lookout.
ออฟเลนลิ กี้
Time to dilly-dally.
เอาเลยลิเกียเนี่ย
อืม
Let's fly. You can I'm untouchable. Can't stay here. Here we go.
ลุนบน ที่
We're going on a little field trip, Jix. I'm always on the lookout. Let's see you try to escape.
โซโลคิว
That was never going to end well for you. You think I don't know how to fight?
นี่กูไม่ไปว่าเพื่อนบอกกลางอยู่เมื่อกี้
Moving.
เอเบอร์ไม่มีมานานด้วยเมื่อกี้สู้รูนอยู่ตัวที
Solo queue
I won't let you stop me! Time isn't on your side. Time to
มันก็
ตายเลยตายเลยตายเลยเอเบอร์มาเอเบอร์มา damage ได้สวย
ตัดค่าเท
ไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่ตายไม่ตายโอ้โหเฮีย
Go go go
ไม่ตายไอ้เฮียแล้วคือกูจะหกอยู่แล้วเมื่อกี้
โอ้
Can't stay here.
Time to get into trouble.
หมอยไม่ยาวพอจะมัดใจใครได้ล่ะสิ
Time to be trouble. Enjoy. You couldn't begin to understand the power I wield. Mischief.
เควะเควะ
It's not right.
I refrain from killing your father. I make no such allowance for you.
สบายสบายพี่หงเน้น skill สาม
Let's find something to steal.
โดนใบ
Not one for all the
โอ้เย็ดแม่
I'm always on the move. Let's go. Time to get into trouble. Time to move. Time isn't on your side. You should interfere with the ley lines call to me. To go. We did it, Jess! What are we waiting for? Let's fly.
ไม่ขี่มา มีมีดัดปะเอ้ยมีเซนที่ปะ
ไม่มีเซนตี้มีแค่ดัด
No time to dilly-dally.
ไม่มีเลย
เซนตี้อยู่ที่เวงใช้ไปแล้วใช่ ไหม
A little mischief never killed anyone.
มองมา
Moving. I guess it's me to you. Time to get out of here. Let's go, Jess. I'm always on the move.
ดัดไปแล้วเลย
You ready for shenanigans? Get to work, Jess. You want The more power, the better. Can't stay here. Let's see where the road takes us.
ตาย
Here we go. Let's go. Yeah, Jax, I get it. It's bad.
เมมันแรงจัดเลยว่ะ
กูโดนใบยากจัดอะ
Time to move. Good night. Show you something to get. Let's get out of here.
มาแล้ว ครับแป๊บ
You're ready for shenanigans?
รออยู่เพื่อน
Never had a chance.
โอ้ยกูจะอ้วก เอ๊ะโดนแถบใบกันจะตายเลยวะ
แถบไป
แถบใบสโมกสกาย
Here we go. Let's see you try to escape. Our enemies will run before us. Jax, protect me! Get ready for a surprise. You're on the clock club. I forced. <laughs> Come on, Jax.
ไอ้มันไปเอ้ยเจกูเองเจกูเอง
Jax, start plotting. We have revenge to make tonight.
เก็บได้หนึ่ง
ท่านกำลังพยายามอยู่เหรอ
ท่านกำลังพยายามอยู่ดิน
ผมเห็นความพยายามของท่านแล้ว
ท่าน
ท่านกำลังทรงงานอย่างหนัก
เฮียกูเห็นมันแล้วกูสงสารมันปะ
นั่นแหละเพื่อน
<laughs> รอเลยเพื่อน
My time has come.
มันแบบมันดิ้นอ่ะ
ถึงพยายามไม่เลนแตกอะ
Time to be trouble.
กูไม่อยากเลนแตกเพราะว่าไอ้เหี้ยภาระแม่งอะ ฆ่ามันได้เหรอวะ
On my way.
แชปให้กูก่อนได้ไหม
This isn't going to end well for you.
โอ้โห
เลือกได้ ไหม
See where the road takes us.
ไม่ได้เหี้ยโดนสโมก
สโมกแม่งของจริง อย่าสโมกวะ ล่ะ
What are we waiting for?
ไม่เอา
Let's find something to steal.
ได้จริง I think I think he got Lincoln
Straight to shadows. Go.
Lincoln Lincoln
Stick around. Spread terror, Jax. I don't think so. I have a surprise for you.
ไอ้เต้ยมึงเดินเข้ามาหน่อย
กูใส่ skill ให้มึงแล้ว
อ๋อใส่หัว
The Jasper Circle keeps out better.
ใส่ได้
No time for dilly-dally.
ไม่ได้ damage ไอ้เหี้ย
เต็มที่แล้วเพื่อน
Time to get into trouble.
เหี้ยไม่ได้ damage
I'll prove I'm the best. Not so fast. I'd rather
เออ
จริงวะ
Over here!
โอ้โหสโมกไอ้เหี้ย
You're on borrowed time.
ขออนุญาตกลับนะไอ้สัตว์
ขอร้องอ่ะ โอ้โหไม่เปิ้ลให้กูด้วย
เฮียโดนหมอยกูอยู่เฮียโดนหมอยกู
ไม่เวลอ่ะ
มันหาแต่เฮีย
หาเหรอ
We're going on a little field trip.
เฮียกูกูจะอ้วกว่ะเฮียกูเจอลิกิ
กูแทบไม่ได้ damage เลยเฮียที่มันตีไม่เบิ้ลเลยสัตว์
หลายเพื่อนเขาก็เก็บ
A little mischief never killed anyone.
เก็บเฮี ยไม่ได้ damage เลย
ไปมาเล่นเดี๋ยวก็ได้
คิว solo queue ไม่ได้ เลย
Let's see where the road takes us.
ทำตัว
Mischief awaits.
ดูมันทำอาการเลย
Have you met my friend Jex yet? You're going to die slowly. All right, fine, fine, fine. I'm always on the move.
เห็นป้อมล่าง
ไม่ตายเฮีย
Let's go, Jex.
เห็นป้อมล่าง แบบเฮียจัด
You're not ready for this.
เฮียแม่งหลุดไป แล้วไอ้สัตว์
Come on, Jex. Time to be trouble.
แม่มันขั้นแรกมันเบาไม่ได้แรงขนาดนั้น
Time to move. I'll prove I'm the best.
ไอ้นั่นลิงเคน
โอ้โห
On my way.
ไม่เป็นเคน
This'll be fun to watch.
อดินไกลจัดกูโดน
I have a surprise for you. Let's get moving.
เจเจเจ
ไอ้ทำไมกูกดเขียวแล้วมันเป็นบิงบิงมันเป็นในนี้เหรอวะบิงมันทำ damage ได้ด้วยเหรอวะลิเกีย
พีชีพนะ ได้ดิมันเป็นเวท
โอ้โหสัตว์เลย
บิงเป็นเวท damage เวทร้อยหนึ่งกูพีชีพแล้วเพื่อชาติอ่ะหยุดกระชากคอเสื้อไอ้เหี้ยนั่นไว้
กูโดนไอ้เหี้ยไฟหม้อก่อนไอ้ลิกิไล่เย็ดตูดอะเมื่อกี้
เมื่อไหร่ต้องซื้อฟอร์สตาร์ไหมเกมนี้เจอลิกกี้
เขียวแล้วก็มีเดี๋ยวพอตับ
ไม่ไม่ช่วยใครเลยหรอ
โอ้โหเฮีย กูมีสองสิ่งนี้กูยังไม่รอดเลยเพื่อนฟอร์ตับต่อ ถ้ามึงมองไปถึงการช่วยเหลือนุ่นอีกตัวหนึ่งนุ่น
All right, Jax.
ท่านกำลังทรงงานอย่างหนักบอกแค่นี้แหละ
Ready for shenanigans?
พยายามเหรอ ได้อยู่มึงฟังนะเว้ยดินหมดเฟสพวกเราแล้ว
เกมละ
หมดแล้วเฮียเฟสเนี้ย
Let's go, Jax. What are we waiting for?
ที่นั่นก็จะหาละ
Here we go.
ตัวล่อไง อีอย่ามาดิ
Can't stay
ตัวล่อก็เบ้าเบ้าม่วงอยู่นะ
โลตัส โลตัสที่กูแอบเก็บเมื่อกี้ ช่วยชีวิตกูไว้
No time to dilly-dally.
เฮีย
แม่งโดนแมวน้ำหูหูกูไงสัตว์กระโดดหลบอ่ะ
To go.
ตีแท็บด้วย
เข้าเฟสไอเพียวแล้ว
มันเตะเปียมา
ถ้าเกิดไอไดโนเสาร์ยังไม่มี
ตั้งแต่ตอนสิบนาทีอะเพื่อน
ถ้าเกิดไดโนเสาร์มันยังไม่มีอะคานิมาเป็นเรื่องแล้ว
Time isn't a
ได้
Red terror, Jax. The ley line's calling. Can't stay here.
เล็กกี้โดนนะ
All you.
แต่ damage แล้วเพื่อน
The shadows will protect me.
เล็กกี้ตายเล็กกี้ตาย
Pardon me. Have you right where I want you. Stick around.
โดนไม่โดนไม่รู้ว่าสัตว์เน้นนัวไปก่อนเป็นไง
อยู่ไหนวะ ใครอยู่มาได้บ้าง
กูหยุดได้
Watch out.
โอ้ย
แอสุรกาย ออกแม่งเลยแล้วกันไอ้เหี้ยแล้วก็มีบอก
สัตว์
Mischief away.
เหี้ย ไอ้เหี้ยซื้อเจมมาแล้วเจมล่วง
เจมส์ล่วงอยู่ที่ดี สัตว์เลยชีวิต
No time to dilly.
โคตรสวยอะชีวิตไอ้ทีเจมไปได้ทินเพิ่งซื้อมา
เออ
ยังไม่ได้ใช้งานเลยสัตว์
ยังไม่ได้ใช้เลย
Go. Let's get moving.
กูไม่มีเซนที่นะเพื่อน
Don't take too much time. Mission. Tick tock. All right, Jack.
นะ
Go have some fun.
ผมมองนะ
No one can stop. We're a hell of a team, Jax, aren't we?
น้อง จะอยู่ก็อยู่ไปแล้วไอ้เต้ย
Have you met my
ฝากท่านด้วยนะ
โอ้ยเฮียกูสู้จัวตายอะมาดิ
หมดแล้ว
Time to move.
กูไม่รู้เหมือนกันว่าท่านต้องการอะไรช็อตนี้
You want me?
แต่กูไว้ก่อน
แค่ ลอยท่าน
You're
สู้ไปกับท่าน
เหี้ยท่าน
Time to move.
ท่านทำให้ทุกอย่างแย่นะตอนนี้บอกก่อน
ไอ้เหี้ย มึงไม่ดูเลือดดูมานากูบ้างวะ เออ ก่อนตายกูทิ้งไปแล้ว
เออท่าน ไอ้เหี้ยท่าน
ลอยอะไรเหี้ย
ท่านกำลังทำเหี้ยอะไร
ทุกอย่างกำลังดี คือทุกคนแบบพีกายจัดอะมึงดูดิ
แกแกแกโซ่ดิแก
แคนเซิลไปแล้วนะไม่มีลิงเก้นแล้วไม่มีลิงเก้นแล้ว
เฮ้ยมึงเอาอีกเหรอ
ไม่มีลิงเก้นแล้ว
เร็ว
ไอ้นี่ลืมเปิดเบ็ดเมล
เออไม่เป็นไรน้อง
เออได้คือได้ เอ้ยโห
เฮ้ยโห
เย็นแม่ดูมันทำดิ
แอร์เทคด้วย
มึงดูมันทำเสียงดิ
เห็นแล้ว
Licky, licky.
ลิกกี้มาดิน ลาก่อนเพื่อน เฮ้ยมึงบอกมันมันสะกดคำว่าถอยไม่เป็นแต่ว่าเฮียมันคนจีนไอ้สัตว์
เฮียเมะไอสัตว์กูฮอก่อนน้อง ไอเมะ
เฮียมันยังวาดลวดลายแต่ไดโนเสาร์ไม่หยุดเลย
แม่งว่าเฮียเมะแย่แล้วเฮียเดี๋ยวเอา ไปช่วยใช่ไหม
My time has come.
มันมันกำลังแย่ดิน กูรู้ว่ามึงเก่งไอ้สัตว์มึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้โอ้โห
Feel Jax.
ทำไมตายหมด โอ้โหไอ้เหี้ย
See where the road takes us.
แล้วเป็นไงทีนี้ใครตายแย่
มันยังไม่ตายมันยังไม่ตายดินมันดิ้น
Let's find something to steal.
มานารีบร
คือกูรู้ว่าแม่งเก่ง
Move.
แต่คือมึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไอ้เหี้ย
ท่าน
The world will remember the name Wesker.
การ จีเบตของท่านเหรอ
Come on, Jax.
ไม่ถ้าไม่ได้กูกลับมาช่วยมึงก็ตายเลยควายเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรู้ว่าเก่งไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยช็อตนี้มิดวันดูดบุหรี่แล้ว
สำหรับคนที่ดู DOTA2 ไม่เป็นบอกได้คำเดียวเลยว่าเกมนี้หมอยพี่เต้ยแบก
What are we waiting for?
ไอ้เหี้ยนี่แล้วเหรอ
เหี้ยท่านอีกแล้วเหรอ แม่
A little mischief never killed anyone.
โอ้
ตายปะวะเหี้ยน่ะ
โหกูไม่รู้เลยเพื่อน กูรู้สึกเหมือนกูใส่ skill มันไป แล้วรอบนึงอะ
What are we waiting for?
ไม่ตาย
Let's get moving. Not so fast.
อดินกูใส่ skill ให้มึงแล้ว
You're on borrowed time. As they please.
สูงออกมาไง
Our enemies will run before us.
อาเมบอดยังยังอีกยังไม่มาช่วยกูอีก
ไม่พอแล้วไอ้เหี้ย คือมันรู้บอกว่าว่ามานามัน มีจำกัดอ่ะ
Time to be
ก็ไม่รู้อะตีละ ใครจำกัดจำกัดมาก่อน
Let's find something to steal.
ตากูดาว
เฮีย ชาร์จแม่งของจริงไงเต้ย
ของจริงกูบอกแล้วไม่ต้องคิดเยอะ
ไอ้เหี้ย
สัตว์
Enjoy.
ง่ายๆไปอย่างนี้แหละ
ง่ายๆไปอย่างนั้น
ง่ายๆเลยเพื่อนดูดิเปียมา แต่ถ้าเป็นนาตีนี่กูว่าเราเหนื่อยหน่อยวะ
จริงถ้าเป็นอาทิซี่แพ้ไปนานแล้วไอ้เหี้ย
จะเป็นนาทีที่ดูดบุหรี่ยืนบ่ออะไรเหี้ย
Our victory was inevitable.
เว้ย ว่า
ชนะไว้เหี้ยกูว่าเบียร์อย่างงี้กูก็น่าจะเล่นได้นะน่าจะไม่ยาก
โอ้โห
ลุยเพื่อนเล่นอย่างไรเนี่ยบวกเยอะเลยมันดึงไอ้พวกโลแรงมาหมดเลย
สี่สิบเลยเต้ยเมื่อกี้
มึงฟังกูนะมันดึงโลแรงทั้งหมดในห้องอะมาอยู่กับมัน ไอ้ฝั่งขวาอยากจะชนะจัดดึงไอ้พวกตัวแรงเยอะไปเป็นไงล่ะไอ้สัตว์ของจริงมันต้องอย่างนี้ ดึงไอ้สวะแรงพันมาอยู่กับมันทั้งหมดอะ